กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับพบกับผมนาย Shorty Bluejova อีกเช่นเคยครับ วันนี้ครับอยู่กันที่เกม Chimeraland นะครับก็ episode ที่เท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้นะครับ วันนี้ครับเราจะมาจับนกขี่กันเดี๋ยวเราจะไปดูว่าเราจะต้องใช้อะไรบ้างนะครับ ถ้าเกิดท่านผู้ชมต้องการจับนกนะครับท่านผู้ชมจะต้องมีอุปกรณ์ที่ใช้ในการจับระดับที่มันสูงกว่าที่เกมให้มาครับคือเกมให้มามันจะเป็นระดับแรกใช่ไหมแล้วเราก็ต้องมีระดับผมไม่มั่นใจว่าต้องเป็นระดับ 2 หรือระดับ 3 นะ แต่ผมเอาไปจับมันเป็นระดับ 3 เดี๋ยวมาดูกันละกันว่าในเงื่อนไขในการ craft เนี่ยมันจะต้องทำอย่างไรนะครับ อย่างแรกก็คือให้ไปที่โต๊ะเครื่องมือก่อน โต๊ะใส่ไม้นั่นแหละครับ แล้วก็ไปที่หมวด tools นะครับ มันจะมีเครื่องมือที่ใช้ในการจับสัตว์ มันจะมีเขียนคำว่าเพชรอยู่ ไอ้ที่เกมมันให้มาคือสีขาวเลยใช่ไหมครับ และเมื่อท่านผู้ชมเนี่ยเล่นไปเรื่อยๆนะครับ ก็มีการอัปเกรดบ้าน อัปเกรดตัวของ skill บ้านเนี่ย มันก็จะสามารถ craft ในระดับที่มันสูงขึ้นกว่าเดิมได้ถูกไหมถ้าเกิดว่ายัง craft ไม่ได้เนี่ยให้ไปเล่นตามระบบของเกมก่อน อัปเกรดบ้าน อัปเกรดความสามารถของบ้านก่อนนะครับ ทีนี้เวลาที่ผมจะ craft เนี่ยผมก็จะไป craft ขั้น 3 เลยคืออันนี้ มันใช้ item 2 อย่างด้วยกัน อย่างแรกเนี่ยก็คือจะเป็นเนื้อชิ้นเล็ก เนื้อชิ้นเล็กได้มาจากไหน เดี๋ยวพาไปดูกันละกัน สำหรับแร่นะครับมันจะได้จากหินก้อนเขียวๆแบบนี้ครับ Green Ore นะครับก็ให้ท่านผู้ชมเนี่ยลองเช็คที่ Life Skill ดูนะครับเกี่ยวกับการขุดแร่ครับยิ่งเราอัพ skill แรกเยอะก็จะมีโอกาสที่เราจะได้แร่ไอเนี่ยเยอะขึ้นด้วยนะครับก็อย่าลืมมาอัปเกรดด้วยกันละกันนะครับ skill อันแรกเลยนะครับหน้าตามันเป็นอย่างนี้นะครับก็ขุดดูมันอาจจะไม่ได้ทุกก้อนนะครับอันนี้ไงนี่ไงได้แล้วดูด้านซ้าย คือบางทีก็ได้บางทีก็ไม่ได้ขึ้นอยู่กับ level skill ของเราด้วยนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งถ้าเกิดท่านผู้ชมหาก้อนเขียวๆไม่เจอนะครับเราสามารถใช้ระบบค้นหาได้เหมือนเดิมนะครับก็คือใช้คำสั่ง explore เนาะด้านซ้ายล่างเนาะ แล้วก็ไปที่ orientation นะครับแล้วก็ถ้าเกิดเราอยากจะหาพวก item ที่เราต้องการเลยเนี่ยเราเนี่ยมากดตรงคำว่า product ได้เลย เพราะว่าตอนที่เกมสอนอ่ะเกมเขาจะสอนหารวมๆไงแบ่งเป็นประเภทแต่ไม่ได้เจาะจงใช่ไหมครับแต่ถ้าเกิดเราต้องการเจาะจงเนี่ยเรามาคลิกคำว่า product แล้วเราก็เลื่อนไปหาแร่ใช่ไหมครับแล้วเราก็นี่ไงเห็นไหมครับติ๊กที่อันนี้ครับแล้วกด search ได้เลย เนี่ยมันก็จะมีบอกเห็นไหมครับว่าวัตถุดิบที่เรากำลังค้นหาอยู่เนี่ยมีอยู่บริเวณนี้หรือเปล่า ถ้าไม่มีก็ลองเปลี่ยนโซนดูนะครับย้ายโซนไปเรื่อยๆโซนที่มันเป็นทุ่งหญ้าโซนที่มันเป็นหิมะอะไรเงี้ยลองวนๆกันไปดูเดี๋ยวก็เจอครับ ส่วนอีกอันหนึ่งก็คือจะเป็นไม้นะครับระดับ 3 นะครับแล้วเราจะ craft ได้อย่างไรนะครับก็ที่เดิมครับที่โต๊ะนี่แหละนะแล้วเราก็ไปที่ processes นะครับแล้วก็ต้อง craft เจ้านี่ขึ้นมาก่อนครับ fire board นะครับมันใช้ไม้เนาะใช้ไม้แค่นั้นแหละจบนะครับแล้วก็พอเรา craft fire board ขึ้นมาแล้วเนี่ยเราจะสามารถ craft uncommon board ต่อได้ โดยมันจะใช้เจ้าตัวแร่อันนี้ด้วยนะครับ pale jade นะครับถ้านี้หาไม่เจอเดี๋ยวพาไปดูครับ สำหรับเนื้อเล็กนะครับได้มาจากการที่ท่านผู้ชมเนี่ยทำการขุดแร่ตัดต้นไม้ทำนู่นทำนั่นทำนี่เวลาที่เราไปขุดแร่หรืออะไรเนี่ยบางทีมันจะมีสัตว์ออกมาใช่ไหมครับสัตว์ตัวเล็กๆอ่ะให้เราฆ่านะครับฆ่าเสร็จแล้วเราไปกด search นะครับหรือแล่ศพนั่นเองครับก็จะมีโอกาสได้เนื้อชิ้นเล็กค่อนข้างเยอะนะครับแต่ว่ามันต้องเป็นสัตว์ไงพอดีอันนี้เราคุยมาแล้วเป็นแมลงใช่ไหมนี่ไงครับผมเจอและเป็นกระต่ายตัวเล็กๆครับ จัดการเลยนะครับอาจจะดูโหดร้ายแต่ว่า quest มันบังคับให้ทำครับดูด้านซ้ายเห็นไหมครับได้แล้วครับ small beast meat นะครับก็เป็นเนื้อของสัตว์ตัวเล็กๆนั่นเองนะครับ หรือบางทีผมก็ได้จากสัตว์พวกเลเวลต่ำๆอย่างเงี้ยเลเวล1ตัวมันก็ไม่เล็กนะ เนี่ยลองฆ่าดูนะครับแล้วดูด้านซ้าย เห็นป่ะ small beast meat นะครับคือบางทีมันก็ได้จากพวกสัตว์เลเวลต่ำๆโดยเช่นเดียวกันนะครับอันนี้ก็ลองดูแล้วกันแล้วก็จำไว้ด้วยว่าเราเคยได้รับเนื้อชิ้นเล็กเนี่ยจากที่ไหนนะครับเวลาเราตามหาจะได้ตามหาได้ง่ายนะครับ เมื่อทุกอย่างเสร็จสิ้นนะครับก็สามารถ craft เจ้านี้ขึ้นมาได้เลยนะครับก็จะกลายเป็นไอเทมระดับที่3เราสามารถที่จะไปจับนกได้แน่ๆนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเลยคือกระสุนอย่าลืมนะฮะเปิดระบบฟิวส์ขึ้นมานะครับสำหรับกระสุนที่ใช้ในการจับสัตว์คืออันนี้นะครับ Capture Shot อันนี้อย่าลืมนะครับก็เวลา craft ใช้แค่ไม้กับหินเล็กน้อยเท่านั้นครับ คำถามต่อมาคือนกเนี่ยมันจะอยู่แถวๆไหนส่วนใหญ่แล้วมันจะอยู่ที่มันเป็นหิมะครับก็ลองวาร์ปไปดูกันละกันนะครับแล้วก็บางคนอาจจะไม่รู้นะครับว่าเกมนี้มันเปิดจุดวาร์ปได้นะก็คือเนี่ยครับมันจะเป็นเสาลักษณะแบบนี้ถ้าเกิดว่าเราเคยไปสำรวจแล้วเปิดจุดวาร์ปเนี่ยเราสามารถที่จะวาร์ปไปได้เลยนะครับก็คือใช้คำสั่ง teleport เดี๋ยวพาไปดู หน้าตาของเสาจะเป็นประมาณนี้ถ้าเกิดว่าไม่เคย activate ครับเข้าไปใกล้ๆมันจะมีคำสั่ง activate นะพอดีผม activate ไปเรียบร้อยแล้วนะครับถ้าเกิดท่านผู้ชมไม่มั่นใจลองกดที่แผนที่อ่ะแล้วลองคลิกที่เสาดูซิว่า teleport ได้ยังถ้ายังก็นั่นแหละไป activate ให้เรียบร้อยก่อนกันละกันนะครับเดี๋ยวผมขอหาเดินหานกก่อนกันละกันเนาะนกสีขาวกับนกสีดำนะครับขอนกสีขาวก่อนกันละกันน่าจะอยู่โซนนู้นเนาะที่เป็นหิมะครับ เอาล่ะเจอเป้าหมายแล้วนะครับจัดไปครับผม ยิงไปเรื่อยๆครับของไม่ค่อยแรงไม่เป็นไรให้มันล้มลงมาเดี๋ยวเอาดาบไปฟัน โอเคล้มเรียบร้อยมา ระวังมันหลุดนะนี่ไงไม่ทันขาดคำ อย่าให้มันขึ้นอย่าให้มันขึ้น เอาไปไหนแล้ววะ ไปเก็บฟอสซิลก่อนได้เกะกะ ไปไหนละบนหัว โอเคยิงเข้าหัวไปนะครับดอก600กว่าถ้าติดคี สู้ค่อนข้างง่ายครับก็เวลามันม้วนตัวเราก็ค่อยหลบแค่นั้นแหละไม่มีอะไร ผมว่าผมเก็บสัตว์เลี้ยงก่อนดีกว่าเพราะว่าเดี๋ยวมันซ้ำเดี๋ยวมันตายไง ไกลละไกลละตัวนี้ไกลละ โอ้ยแสบตา ล่วงออกมาเยี่ยม ไม่ให้ลุกไม่ให้ลุก โอเคขึ้นแล้ว เอาไปไหนแล้ววะ โอเคไม่ได้ไม่เป็นไรยิงใหม่ ยิงไปเรื่อยๆยิงไปเรื่อยๆ จับยากเหมือนกันนะเนี่ย reload ก่อน โอ้ยจับยากจับเย็น แต่นี้มันอยู่ที่ดวงนะบางตัวผมยิงทีเดียวติดเลย อ้าวกระสุนหมดจ้า แป๊บหนึ่งข่าวก่อน ฟิวส์นะครับแล้วก็อันนี้เนาะ มาครับได้อันเดียวด้วยเพราะว่าไม้ผมเก็บไว้ที่บ้านหมดแล้ว ไม่เป็นไร โอเค50ลูกก็น่าจะพอนะ reload เร็ว โอ้ยยากเย็นจริงๆจริงๆให้เลือดมันเหลือน้อยๆแล้วค่อยยิงทีเดียวก็ได้นะ reload ก่อน โอเคก็จะได้ต้องมาลุ้นอีกว่าได้เป็นไข่หรือว่าได้เป็นแค่ไอ้นี่ ไม่ได้ไข่
A few moments later.
หลังจากที่จับนกมานะครับประมาณ 7-8 ตัวนะครับก็ได้ไข่สักทีนะครับก็ใครที่ไม่ได้ก็พยายามหน่อยกันละกันนะครับก็ฟักไข่เหมือนเดิมที่เดิมครับก็คือตรงรังเนาะอันนี้คือเกมมันสอนตั้งแต่แรกอยู่แล้วนะครับอันนี้ก็ไม่น่ามีประเด็นอะไรก็เดี๋ยวรอฟักไข่ได้เลยนะครับความแตกต่างระหว่างไข่กับตัวของ อันนี้ใช่ไหมที่เป็นรูปธรรมดาเนี่ยมันต่างกันตรงที่ว่าถ้าเป็นรูปธรรมดาเนี่ย มันจะสามารถกดใช้ได้เลยก็คือกด deploy นะครับแต่ว่ามันจะอยู่ได้แค่ 5 นาทีเท่านั้นนะครับจะไม่เหมือนไข่ไข่นี่คือมันจะอยู่ตลอดอยู่ในหมวดของสัตว์เลี้ยงนะครับก็คือเปิดออปชันขึ้นมาแล้วก็อยู่ในหมวดของเพชรนั่นเอง ทีนี้เวลาที่เราจะเรียกนกออกมาเราก็กด deploy ก่อน1ครั้งถูกไหมครับทีนี้แหละเวลาที่ท่านผู้ชมเรียกสัตว์เลี้ยงออกมามันก็จะกลายเป็นนกแล้วเท่านั้นเองครับ สำหรับการบินนะครับง่ายมากเลยท่านผู้ชมกดตัว shift นะครับสำหรับคนที่เล่นใน PC นะกดตัว shift ปุ๊บนะครับมันก็จะบินเลยนะฮะแล้วก็ซ้ายขวาก็คือกดตัว A กับตัว D ได้เลยแต่ทีนี้เวลาจะแหงนหน้าขึ้นบนฟ้าครับเราต้องกดตัว S แทนพูดง่ายๆคือมันจะเวียนหัวนิดนึงนะครับแล้วจะสังเกตเห็นว่ามันมีพลังงานนะครับเมื่อพลังงานหมดเนี่ยนกมันจะค่อยๆล่อนลงครับแต่เราสามารถเติมพลังงานได้โดยการให้นกมันล่อนลงนี่แหละครับก็คือใครเล่นใน PC กดตัว W หรือว่าให้นกเนี่ยมัน พุ่งหน้าลงบนพื้นแบบนี้ครับพลังงานจะเต็มแล้วเราก็สามารถแหงนหน้าขึ้นได้อีกครั้งเพราะฉะนั้นก็คือเราจะต้องบริหารจัดการพลังงานของนกด้วยมันไม่ได้หมายความว่าจะบินบนฟ้าได้ตลอดมันจะมีเหนื่อยของมันด้วยนะครับเราก็ค่อยๆแบบบังคับเนาะค่อยๆหันหัวลงหันหัวขึ้นอะไรเงี้ยครับเพื่อให้นกมันไม่เหนื่อยจนเกินไปนั่นเองครับเป็นไงสวยงามครับบอกเลยเกมนี้ใครมีนกขี่นี่ยอดมากๆครับ ทีนี้การบินเนี่ยยังมีลูกเล่นอีก2อย่างครับอย่างนึงคือการโจมตีนะครับก็จะเห็นว่าอยู่บนอากาศก็สามารถโจมตีได้นะส่วนการกดชิปนะครับจะเป็นการเร่งความเร็วของนกครับเห็นไหมก็จะรู้สึกว่ามันเร็วขึ้นกว่าเดิมนะครับถ้าเกิดเราแบบว่าเชิดหน้าขึ้นพลังงานรู้สึกว่ามันจะหดเร็วเหมือนกันนะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดต้องการเคลื่อนที่ไปไหนอย่างรวดเร็วแล้วก็ผมคิดว่าตอนนี้นกน่าจะเร็วสุดนะครับ แต่ไม่แน่นะอาจจะมีจรวดเครื่องบินอะไรนั้นก็ไว้ว่ากันอีกทีก็แล้วกันเนาะอันนี้พูดถึงพวกสัตว์ขี่อะไรแบบนี้นะ